นะครับ ผมกินแซ่บๆนะครับผม
กินอย่างไรแซ่บ
น้ำต้มซุปก๋วยจั๊บใส่เส้นมาม่า
ๆมามาแซ่บๆนำกันนะ
ครับผม
บ่ปิดไว้ซะก่อนคลิป
อ้างหน้า FC กัน
เอาอ่างนา FC เอา เบิดจักโมงเนาะให้ข่อยนี่ จักชั่วโมงจังสิเบิดเนี่ย
มันฮ้อน
โอ้โหฮ้อน เปรี้ยว
เปรี้ยว บอกว่าต้มยำเนาะ
มาเด้อครับเด้อ ต้มมาม่าเด้อครับ
เอาก็กินได้เลย
มาแล้ว หยาบไข่
ตกลงแซ่บไปยัง
ไข่ครับ ไข่ต้ม หยาบ
ไข่มันสิหยาบได้จั่งใด คือบ่เอาส้อม
อืม
ตอนนี้ยูทูบเบอร์ดัง
เออ
จะมานั่งซดมาม่า ให้ดู
เปรี้ยว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ มันเปรี้ยว
เกิดหมายถึงอะบัดทีนี้เพิ่นคาแต่เฮ็ดอิหยังอยู่ แซ่บกว่าก๋วยจั๊บบ่
อืม
บ่งามนะใส่เสื้อบักกะแลง นะ เออเดี๋ยวบ่เคยว่าคนมา
หาเงินสร้างบ้าน เปลี่ยนใจให้
เมื่อวานไปเริ่มจั่งใดคือบ่กล้าบ่ ฮะ ไปคิดอีหยัง คิดหาผู้แต่ผู้สาว ได้กล้าบ่ว่า
กล้าอยู่
เขาว่าว่างตัวนั้น
ว่างตัว
เออ สอง เราก็โสกันอยู่แม่นครับ เขาเตรียมสิมาลงหนองสาเด้ ไม่หาแล้ว